สวด อู้ เอาละเอาละเอาละ เอาละมีเฮมีเฮ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองครับผมร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับ ครับผม มื้อนี้ก็สิมาใส่ลอบอีกครับผม ย้ายจากคลิป ก่อนครับผมสิใส่ลอบ นี่ครับ ย้ายมาใหม่ครับผม มองที่ใส่ที่แรกนี่ได้ปลาขี้เดือดได้10กว่าตัวเนาะพี่น้องเนาะ5 มือ บานที่นี่ผมย้ายมา ทางนี้ครับปลาบอนหลายอยู่แล้วก็มันจะเป็นสีมิดๆข้นจักหน่อยครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันเป็นไต่หุ่มใหม่ครับผม ผมนั่ง เบิ่งว่าหันนี่ปลาบอนหลายตัวอยู่พี่น้อง ปลานะฮะนั่นฮะ นั่นพี่น้อง ปลาขึ้นหายใจอยู่ นี่ครับง่ายฟังไม่มากครับผม แต่ว่าปลาสิเป็นหมู่ปลาหน่อยหลายครับ หายใจขึ้นหายใจมูมับมูมับอยู่ ผมว่าสิมาถึกหม่องแล้วครับนี่ นั่นครับ นั่นนะปลาขึ้นหายใจอยู่ครับ สิเป็นปลากระเดือหรือเป็นปลาอิหยังอีกกับบ่จักครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องลุ้นต้องเบิ่งไปอีกครับผม ไปกันเลย ใส่กันเลยครับ เนี่ยฮะ มันเป็นสีปลาบ่อนอยู่ ครับ ทางในปลาบ่อนดีอยู่พี่น้องนั่น เห็นบ่ครับนั่นครับน้ำติ่งๆอยู่ครับนั่น เอา เดี๋ยวผมจะใส่ไปนี่ละ คลิปนี้สิบ่ใส่เลิกครับผมพี่น้อง โค้งไก่คือเก่าครับ ข้าวดีครับนะครับ กาให้มันหายใจนำครับ นี่ฮะ ที่เด็ด เลือด เลือดถุงบักใหญ่เลยครับ เบือ เจ๋วครับเจ๋ว เต็มรอบแล้วผมว่า งานนี้ แห่งบังคนแห่งสิเห็นคือว่า เฮ็ดไม้ไว้ซ้ำเฮ็ดให้คนหูจักว่าหม่องอยู่ไสว่าติ เออ เอาปกไว้ก็ดีกว่าบ่ปกพี่น้อง เอา เดี๋ยวถาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิเอาไว้จักมื้อ เดี๋ยวจังมาลุ้นมายามนำกันครับ เบิ่งสถานการณ์ก่อนจักมื้อจังสิมายาม สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับผม ทิ้งไว้2 มื้อ2คืนครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปรุ่นไปเบิ่งนำกันเลยครับผมว่าสิมีหยังมาถือบ่ สิได้ปลาหยังบ่หรือว่าจังใด ไปครับไป นะครับมีถือว่ามีปลาบ่อนอยู่ดิ ปลอดภัยคือเก่าบ่น้อ มีคนมาลักยามไปหมดแล้ว อ้าว ผมรู้สึกว่ามันจะ ปลอดภัยอยู่ <laughs> อ๋อรุ่นพี่น้องรุ่น สิมีหยังมาถือบ่ อ้าวหมานให้บ่น้อ ลอยเต็มน้ำอีกแล้วโค้งไก่ข่อย สวด อู้ เอาละเอาละเอาละ เอาละมีเฮมีเฮ เอา โอ้ แสดงว่าอยู่นี่มีแต่ปลาอีเดือดปะ เบิ่งพี่น้อง เอา นี่ครับ โอ้แต่แม่งามๆว่ะ2 มื้อ2คืน เอาละได้แนวปนแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านที่นี่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตแกะเทออกก่อนครับพี่น้อง เอา ดิ้นดิ้นดิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว เสือนอนกินหกตัว เจ็ดตัวครับผม เจ็ดตัวครับพี่น้อง เจ็ดตัวเจ็ดตัวเฮ็ดจั่งใดสิบ่ตายบ่ได้เอาแนวใส่มาโอ้ย นี่มันเป็นลืมครับกระดอกกระเดียปานนั้น เจ็ดตัวครับเจ็ดตัว สองมือครับ ก็ถือว่าโอเค อยู่ เนาะ <laughs> ครับผมพี่น้องกะ หวังว่าถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจกันครับผม เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ